สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเตียงนอนเด็กพับได้หรือว่าแบบพกพาเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือเท้าความนิดนึง ตอนนี้ปายท้องได้ 7 เดือนแล้วกำลังเตรียมของให้เบบีนะคะ เราก็เลยเลือกเตียงนอนที่เป็นเหมือนกับแบบเคลื่อนที่ได้ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยสไตล์ outdoor นะจะออกจากบ้านบ่อยมากนะคะ เรื่องของการแคมปิ้งการไปเที่ยว เราก็เลยเลือกซื้อเตียงแบบที่สามารถยกไปด้วยได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกัน จริงๆเตียงพับได้นะคะ มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคามาก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถพิจารณาเองได้เลยว่าอยากจะเลือกแบบไหน อยากจะเลือกยี่ห้ออะไรนะคะ ก็วันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆสำหรับวิธีการติดตั้งแล้วก็เรื่องของการรีวิวการใช้งานด้วย แล้วก็มีคำแนะนำด้วยนะคะ ตอนที่ปายเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราก็ใช้เตียงแบบพับเก็บได้กับเจ้าแฝดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่พาน้องๆไปแคมปิ้งเนี่ยเราก็ยกเตียงนี้ไปได้เลย แล้วก็เอาเด็กๆเนี่ยใส่เข้าไปในนี้มีของเล่นมีนู่นมีนี่และอีกอย่างคือเจ้าเตียงเนี้ยมีมุ้งด้วย จะสามารถกันยุงกันแมลงได้นะคะ มาดูกัน สำหรับของที่มาในกล่องนะคะ อันนี้เราเคยประกอบแล้วครั้งหนึ่งก็คือแต่ละชิ้นเนี่ยก็กระจัดกระจายกันอยู่ แต่ว่าเราจะมาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเตียงที่มาพร้อมกับกระเป๋านะคะ มีซิป นี่เตียงก็จะอยู่ด้านในนี้ ส่วนชิ้นถัดมาจะเป็นมุ้งค่ะ มุ้งตัวนี้เอาไว้ครอบเตียงเพื่อกันยุงกันแมลง แล้วก็จะมีเหล็กทั้งหมด 8 ท่อนนะคะ แถมมาด้วย ถัดมาจะเป็นสายรัดค่ะ อีกหนึ่งชิ้นก็คือตรงนี้จะเป็นชั้นที่ทำให้เตียงมันตื้นขึ้นเนาะ บางทีแบบเด็กอ่อนมากๆอะค่ะ เราไม่สะดวกที่จะวางน้องลงไปที่พื้นเตียง อันนี้ก็สามารถประกอบให้เตียงเขาตื้นขึ้นมาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาประกอบเตียงกัน เตียงตัวนี้นะ น้ำหนักเขาค่อนข้างจะหนักสำหรับคนท้องนะคะ แต่เวลาที่เราวางพื้นแล้วเนี่ย คนท้องคุณแม่ท้องแก่ก็สามารถประกอบได้ด้วย ก็คือการเอาออกจากกระเป๋าเลย นี่ไม่ได้หนักเนาะ แต่ว่าห้ามยกนะ ให้คุณพ่อช่วยยกนะคะ นี่พอออกมาแล้ว ลักษณะเขาก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นหัวเตียงนะคะ ด้านนี้เป็นล้อ ทีนี้เราก็แกะเจ้าตัวนี้ออกมา ตรงนี้จะเป็นเหมือน ตีนตุ๊กแก แล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะแข็งนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเตียงนะคะ ลักษณะของเตียงแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีแพทเทิร์นคล้ายๆกัน ก็คือมีโครงเหล็ก แล้วก็จะมีเบาะแข็ง แล้วก็จะมีเจ้าตัว ที่เป็นปลอกเขานะคะ ถุงสวม หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนลูกเล่นอื่นๆเนี่ย บางยี่ห้อที่มีราคาค่อนข้างสูง ก็อาจจะใช้โครงเหล็กที่หนาขึ้น แข็งแรงขึ้น หรือว่าบางยี่ห้อที่ราคาที่เราพอรับได้อะค่ะ สัก 2-3 พันอย่างเงี้ย เขาก็จะมีคุณภาพที่กลางๆนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยก็จะมีที่เป็นเหมือนชั้นรองเปลี่ยนผ้าอ้อมแถมมาให้ด้วย อันนี้คุณพ่อคุณแม่ลองเลือกดูเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกัน คุณแม่ท้องแก่นะคะ ก็ระวังนิดนึง แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่งานหนักเกินไปนะ เพราะว่าทุกอย่างมันวางอยู่บนพื้นนะคะ เราสามารถยกได้ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้นะคะจะมีตรงกลาง เราจะกดลงไปทีหลังนะ ให้เราเชื่อมแขนเข้าก่อนนะคะ อันดับแรกคือเชื่อมแขนก่อน เพราะว่าครั้งแรกที่ปายกับคุณพ่อลองทำเนาะ ก็คือเรากดเจ้าตรงกลางนี้ลงก่อนนะคะ ทำให้แขนเขาล็อกไม่ได้ นี่ ทำให้เป็นสี่ทางแบบนี้ แล้วก็ยกแขนขึ้นมา ปึ๊บ ได้ยินเสียงล็อกไหม อีกข้างหนึ่งนะคะ ปึ๊บ ทีนี้ ก็ยกตรงนี้มา ปึ๊บ ทั้งหมดนี้4ทิศล็อกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ให้กดตรงกลางลง ง่ายๆเลย นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็ยี่ห้อนี้นะคะ จะมีล้อ2ล้อนะ บางยี่ห้อก็จะมี4ล้อแล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบข้างในกันค่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปตกแต่งภายในเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถเอาขอบหนึ่งฝั่งเนี่ยลงไป ได้เพื่อที่จะให้มันขนานกับเตียงพอดีเลย เราต้องฉีกตีนตุ๊กแกออกด้วย แล้วก็ปลดซิปลง จากนั้นให้ใช้มือบีบนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่ม แล้วก็เอาลงแบบนี้ อันนี้ก็จะต่ำระดับลงสามารถวางแนบเตียงของคุณพ่อคุณแม่ได้นะ ค่ะสำหรับการตกแต่งภายในนะคะ เราเริ่มจากการที่เรากางเสร็จแล้วเนาะทีนี้ถ้าเราไม่อยากปรับให้พื้นที่นอนตื้นนะคะ เราสามารถวางเจ้าตัวแผ่นนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไม้ข้างใน แล้วก็วางลงไป ฝั่งนี้เราสามารถเปิดได้ด้วยนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวตีนตุ๊กแกเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะให้เขายึดกับพื้น ปึ๊บ เรียบร้อยทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ ทีนี้เราก็วางลูกน้อยลงไปได้นะคะ อยากจะให้เขานั่งเล่นหรือว่านอนอยู่ในนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ขี้เกียจก้มนะ ก็สามารถวางน้องไปแบบนี้ได้นะคะ ทริคที่ปาอยากจะแนะนำนะคะ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเบาะที่เอาไว้ให้น้องนอนต่างหากเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่าเจ้าตัวพื้นข้างล่างเนี่ยนะคะ เวลาที่เราเอาไปทำความสะอาดหรือว่าเวลาที่โดนน้ำเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเบาะอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ วางลงไปเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดฉี่เลอะหรือว่าที่นอนเปื้อนอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปซักได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยไปทำความสะอาดเนาะ นี่ วางหมอนซะหน่อยค่ะ โอเค ถัดมานะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่อาจจะปวดหลังนิดนึง เราสามารถทำให้เตียงเนี่ยตื้นขึ้นได้จากตัวชั้นที่เขาแถมมาให้เนาะ เจ้าตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกัน ยกเบาะออกแล้วอย่าลืมยกแผ่นไม้ออกด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็ดูตามลายซิปเลยว่าซิปเขาจะต้องหันไปทางไหน อย่างตัวนี้ ซิปจะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จำได้ไหมที่มันเป็น ตัวที่จะเอา ลดขอบเตียงตรงนี้ลงนะคะ นี่ เราก็เอามาแปะกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวซิปตรงนี้จะใส่ยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องหาลายดีๆ หาจังหวะ หามุม แล้วก็ฝั่งสุดท้ายนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะใส่ซิปเนี่ย เขาจะไม่ค่อยลงล็อกนะคะและอีกอย่างคือมันเหมือนมันกินผ้าไปด้วยอ่ะเจ้าตัวซิป โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการสังเกตนะด้านบนด้านล่างนะคะ ผู้ปกครองก็ดูตรงนี้ เขาจะมีแถบที่เป็นตีนตุ๊กแกที่เอาไว้เชื่อมกับตัวแผ่นไม้ที่เราลองด้านล่างเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องใส่เหล็กลงไปก่อน มีทั้งหมด6ท่อนนะคะ3ชิ้น จริงๆก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะ ทีละฝั่งนะคะแล้วค่อยเอามาเชื่อมตรงกลางทีเดียว โอเค สำหรับแผ่นไม้นะคะด้านล่างนี้เห็นไหม เขาจะมีตัวตีนตุ๊กแกตรงนี้นะคะให้เอาประกบกับฝั่งที่เป็น ตัวสีขาวแถบสีขาวด้านนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเราสามารถเข็นน้องไปแนบเตียงหรือว่าจะวางไว้ตามที่ต่างๆห้องรับแขกหรือว่าบริเวณมุมที่เราอยากจะให้น้องนอนได้นะคะอันนี้ไปแนะนำว่าให้เป็นเด็กอ่อนถึงประมาณ2ขวบนะคะเพราะว่าถ้าเกิด3ขวบเนี่ยเขาเริ่มจะปีนได้แล้วแล้วก็อีกอย่างคือบ้านเราเนี่ยจะออกข้างนอกบ่อยจะพาไปเที่ยวบ่อยมันพกพาง่ายก็เลยซื้อแบบนี้นะคะมาใช้ติดบ้านไว้แล้วก็เป็นของที่เอาไว้ให้ลูกใช้ประจำด้วยเลยสำหรับยี่ห้อนี้นะคะเขาจะมีช่องเก็บของตรงนี้ด้วย ก็อันนี้มันไม่แน่ใจนะว่าเขาให้เอาไว้ทำอะไรนะคะแต่ว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนที่ยึดหรือว่าที่ ไม่ให้เตียงเขาขยับเขยื้อนเนาะเอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเก็บใส่นี่ไว้ ส่วนเหล็กนะคะ2ชิ้นที่เหลือเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวที่เอาไว้ห้อยมุ้งเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งมุ้งกันค่ะตัวเสามุ้งนะคะมุมหนึ่งของเตียงเนี่ยเขาจะมีแบบนี้เราก็ต้องเอา ไอ้เจ้าตัวเนี้ยสวมลงไปแบบนี้ จากนั้นก็สวมเสาข้างบนไปอีก1ชิ้นนะคะ สำหรับตัวมุ้งที่เขาแถมมาให้นะจะมีเหล็ก1ชิ้นนะคะ เราก็คือประกอบสวมเข้าไปกับตัวมุ้งด้านบนได้เลย พอสวมมุ้งเสร็จแล้วหรือว่าจะสวมทีหลังก็ได้นะ เราก็สวมเข้าไปกับ เจ้าเสานะคะข้างบนโดยที่จะมีตัวล็อกด้วยต้องให้ได้ยินเสียงเป๊ก เรียบร้อย ก็สามารถคลุมเตียงน้องได้เลยนะคะ จริงๆเราน่าจะซื้อเร็วเกินไปนะคะแต่ปาคิดว่าการเตรียมเผื่อไว้อะก็คือไม่เร็วเกินไปซึ่งตอนนี้ท้อง7เดือนแล้วถ้าเกิดว่าท้อง8เดือน9เดือนเนี่ยท้องเริ่มแก่แล้วบางทีอาจจะมีอาการเจ็บเตือนหรือว่านู่นนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คือต้องเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลและของใช้บางอย่างที่เราควรจะต้องเตรียมไว้ก่อนนะคะก็คือหาซื้อไว้ก่อนได้เลยจะได้ไม่ฉุกละหุกเวลาที่มีอาการเตือนเนาะเมื่อกี้ลืมพูดถึงล้อเลยค่ะอันนี้จะเป็นล้อสองฝั่งนะถ้าเกิดว่าตัวล็อกอยู่ข้างบนนะคะแปลว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างนี้ นี่ล้อหมุนแต่ว่าถ้าเราใช้เท้าเหยียบหรือว่ากดลงไปปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกล้อไม่ให้เขาเคลื่อนย้ายได้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย ค่ะอย่างที่แจ้งไปเนาะเตียงพับแบบนี้เตียงพกพานะคะมีหลากหลายยี่ห้อเลยคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกซื้อตามราคาที่เราโอเคหรือว่าอุปกรณ์เสริมตามการใช้งานที่เราต้องการได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะเดี๋ยวว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะหรือว่าที่ช่องคอมเมนต์ด้วยเตียงนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ 55-60 กิโลกรัมนะคะคุณแม่ที่ตัวเล็กๆก็สามารถเข้ามานอนได้นะค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนคอมเมนต์เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่และเบบีด้วยนะถ้าใครนะคะกำลังจะมีลูกวัยไล่เลี่ยกันเนี่ยก็สามารถติดตามชมคลิปต่อๆไปได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะมีของใช้แม่และเด็กมารีวิวให้ทุกคนได้ติดตามกันเนาะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย